ท่อยาวนะครับคันนี้ท่อยาวจะให้เสียงที่ นุ่มนะครับนุ่มนวลไม่เสียงดังเกินไปแล้วกันนะครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมรถ Honda นะครับ CB 650R นะครับ อยู่ในตระกูลรถ Naked นะครับ 650 cc นะครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นปี 2018 นะครับจดทะเบียนปี 2019 นะครับ คันนี้จะมีท่อนะครับเป็นท่องานไทย ท่อแต่งงานไทยนะครับแล้วก็กันล้มซ้ายขวากระจกแต่งนะครับ แล้วก็กาดหม้อน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับตัวหุ้มนะครับ หุ้มคาร์บอนตัวนี้2อัน3อัน โอเคแล้วก็ยางนะครับยางปี 2018 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นไฟหน้ากลมนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า LED ละเป็นตัวรุ่นใหม่ละ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงรถดูนะครับ ท่อยาวนะครับคันนี้ท่อยาวจะให้เสียงที่ นุ่มนะครับนุ่มนวลไม่เสียงดังเกินไปแล้วกันนะครับ รถวิ่งอยู่ 1331 กิโลนะครับณตอนนี้นะครับ เสียงถือว่าโอเคนะครับ คันนี้มีกุญแจ2ดอกนะครับ แล้วก็เอกสารอะไรครบทุกอย่างนะครับ เราขายอยู่ที่ 214,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ ทักมาสอบถามได้ที่เพจ Facebook โก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ หรือ Line นะครับ Line @GOMOTOR นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราก็โก้มอเตอร์ไซค์ อุบลนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ